สวัสดีครับ พี่น้องชาว เอ็น บี เจ็ดหก และท่าน ผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ชมในช่องของผมนะครับ เอ่อช่องหน่อย เอ็น บี เจ็ดสิบหก นะครับสตูดิโอนะฮะถ้า ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กันด้วยนะครับ ก็ที่ทำคลิปนี้ก็ มีไอเดียคือเราห่างหายกันไปนานจากในกลุ่มเนาะแล้วก็เรื่องของโควิดอีกก็ทำให้ ยิ่งห่างหายกันไปอีกแล้วก็เก็บตัวกันอีกครับก่อนอื่นต้อง ขอแสดงความห่วงใยเนาะกับน้องเนทที่เป็นโควิดอยู่ตอนนี้นะ แล้วก็ขอให้น้องเนทหายเร็วๆเนทหายเร็วๆนะครับน้องเนท เอ็น บี เจ็ดสิบหก เนาะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่า คลิปเนี้ยที่จะทำอ่ะคือ จะมาทายผลบอลกันเนื่องจากว่า ในกลุ่มเราเนาะก็เป็นแฟนหงแดงกับผี ผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลทีมฟุตบอลยิ่งใหญ่แห่งเกาะอังกฤษเนาะ จะมีการเตะกันในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ จะทำการวิเคราะห์ทายผลกันซึ่งเราเคยเคยเปิดบ้านเปิดบ้านประกบเนาะเปิดบ้านประกบเชียร์กันไปเชียร์กันอยู่แล้ว เรื่องอลังการยิ่งใหญ่มาก เรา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 รักกันเราก็มาเชียร์บอลมาดูกันนานๆปีครั้งหนึ่ง อะไรแบบนี้ ก็จะให้น้องๆสมาชิกที่กลุ่มส่งคลิปกันมานะ ว่าวิเคราะห์มีความเห็นอย่างไรกับผลบอลคู่นี้แดงเดือดจากปีนัดที่แล้ว เสมอไปศูนย์ศูนย์ แต่ก่อนหน้านั้นก็เป็นเราไปดูกันที่บ้านกบเนาะ แต่ว่ารอบนี้เรามีโควิดเรามีนู่นนี่นั่นด้วยปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำเราให้เราไม่พร้อมแล้วเรามาวิเคราะห์กันเล่นๆกันใช้โซเชียลให้มันเป็นประโยชน์เนาะ เราจะมาวิเคราะห์กัน ว่า ออกความเห็นกันเนาะแต่ใครที่ไม่ได้ส่งคลิปมาก็ไม่ต้องเสียใจนะครับว่า เดี๋ยวว่าไปคอมเมนต์ข้างใต้กันแล้วทายผลออกมาว่านัดเนี้ย ใครชนะ แล้วพี่ก็จะมีของรางวัลให้นิดๆหน่อยๆเป็นเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ทายถูกเนาะอาจจะเป็นเสื้อหรืออาจจะเป็นแก้วหรืออาจจะเป็นสติกเกอร์ อะไรเนี้ยแจกให้สำหรับคนทายถูกไปก่อนนะ เพื่อความสนุกให้มันมีรสชาตินิดนึง ส่วน คนที่ส่งคลิปมาก็ขอบคุณมากเลยนะโดยเฉพาะนะมีน้องกบมีนัทสารพระพรหม มี พี่เดะพี่เดะนี่บอกเลยว่าเขาไม่เคยอัดคลิปส่งให้ใครมาก่อนเลยเขาก็ตื่นเต้นมากการส่งคลิปมาแค่นี้มันก็ให้เราดูเดี๋ยวเราไปดูกันว่า แต่ละคนจะวิเคราะห์เหตุผลจะเป็นยังไงกัน ไปดูกันเดี๋ยวไปฟังกันว่า มันมี ผลยังไงแล้วก็อย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจ ลงไปใต้คอมเมนต์รักทีมไหนเชียร์ทีมไหน ว่ากันไป ขิงกันไปเลย ขิงกันตามสไตล์ของเรา เอ็น บี เจ็ดสิบหก ตัวแทนของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คือ เอฟ เค เจ็ดสิบหก ก็คือ Fat King ก็คือกบของเรานี่เองครับ เดี๋ยวเราไปฟังกบวิเคราะห์กันว่าเป็นยังไง ไป
สวัสดีนะครับ แฟนแมนยูและลิเวอร์พูล ในกลุ่มของ ไอบอยเรานะครับ วันนี้มีพี่หน่อยก็มีกิจกรรมให้เรามาร่วมสนุกกันนะครับ ก็คือ มาร่วมถ่ายคลิปวิเคราะห์หรือทายผล ศึกแดงเดือด ที่จะเกิดในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับผมเป็นวันอาทิตย์เตะตอนสี่ทุ่มครึ่งที่บ้านของผีแดงนะครับแมนยู
ขอบคุณมากเลย แล้วสภาพทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นยังไงบ้างครับ ได้ข่าวว่าไม่ค่อยดี ลอง วิจารณ์ให้พี่ๆน้องๆฟังอีกทีก่อนก่อนการเตะอีกทีนะครับ
แมนยูนะครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูเดวิด เด เค อาร์ นะครับผม แบ็กซ้ายลุคชอ แบ็กขวาวันวิสซาก้า ส่วนเซนเตอร์แบ็กสองตัวที่เป็นตัวหลักอยู่นะครับ ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับผม ทั้งแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็ วารานนะครับผมก็คงจะ ชวดในการลงสนามในการพบกับแมนเอ่อลิเวอร์พูลแน่นอน น่าจะแน่นอนแหละครับผม ก็คงจะเป็น ไบยี่กับลินเดเลิฟแทนนะครับผม กองกลางตัวรับสองตัวนะครับ ที่ใช้ประจำเลยนะครับ ของน้าลูกอมโอเล่เนี่ย ก็จะเป็น เฟสเฟสนะครับเฟส กับสกอตแม็กโทมิเน ซึ่งเป็นคู่ที่ฤดูกาลที่แล้วทำผลงานได้ดี แต่มาเปิดฤดูกาลนี้รู้สึกว่าจะฟอร์มฝืดๆไปนะครับ ทั้งเฟสแล้วก็สกอตแม็กโทมิเนนะครับ ส่วน สามตัวหน้านะครับผม จะเป็น บูโน่ยืนกลางนะครับ ซ้ายขวาก็จะเป็นกรีนวูดนะครับ กับซานโชอาจจะเล่นสลับกันหรืออาจจะเป็นแมสซิยาวอาจจะมาแทรก ก็อาจจะดูผลงานนัดก่อนหน้าที่จะเจอกับลิเวอร์พูลก่อนนะครับผม ส่วนหน้าเป้าก็คง เป็น ซี อาร์ เซเว่น นะครับไอเจโดนี่เอง นะฮะสไตล์การเล่นของแมนยูที่คาดจะว่าจะเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ ก็คงจะ รอตั้งรับแล้วก็สวนกลับ แกะ pressing ของ ลิเวอร์พูลแล้วใช้โอกาสสวนกลับหรืออาจจะเป็นลูกฟรีคิกตั้งแต่ อาจจะ หาที่เด็ดจากจุดๆนั้นเอานะครับผม
และทางลิเวอร์พูลล่ะครับ เป็นยังไงบ้างทางลิเวอร์พูล ทีมมีความพร้อมแค่ไหนและมีตัวลงมีตัวอะไรบ้าง ลองลองลองวิเคราะห์ดิ
ส่วนลิเวอร์พูลนะครับผมคิดว่าคงจะมาในแผนของ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนะครับผมใช้การ pressing เร็วนะครับผม อ่าเจอร์เก้นคล็อปนะครับผมคงจะใช้งานผู้รักษาประตูเป็นเอลิสันนะครับผม แล้วก็เซนเตอร์แบ็กก็คงจะเป็นมาติดกับ ฟานไดนะครับผมซ้ายขวานะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวา ซ้ายก็โรบินสันนะครับ ขวาก็มอริคิงนะครับไม่ใช่นะครับผมอาโนครับผม กองกลางก็เป็นฟาบินโยจอร์แดนเนสันนะครับผมแล้วก็จะเป็นเจ้าเด็กวัย ลูกกอกขนองของลิเวอร์พูลนะครับผมเบอร์สิบเจ็ดไอตัวไอชื่อโจนอ่ะไอโจนอ่ะ แล้วก็กองหน้าสามตัวนะครับซาร่า มาเน่ซ้ายขวานะครับผมส่วนตัวตรงกลางของกองหน้าเนี่ยน่าจะเป็นโจต้าก่อนนะครับนะครับเพราะช่วงนี้ร้อนแรงเหลือเกินนะฮะ เล่นกับซาร่ากับมาเน่เข้าขาดีนะครับผม เฮฟวี่เมทัลแน่นอนครับจะกระชากขยี้ กระชากขยี้ ของทีมแมนยูแน่นอน สนุกแน่นอน ลิเวอร์พูลเล่นเกมเร็ว และจบสกอร์แม่นยำ แต่ยังไง มันมีตัวแปรหลายอย่าง ที่จะทำให้เกมนี้มันสนุกด้วยแล้วก็อาจจะพลิกเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือก็อาจจะเป็นไปได้
และตัวแปรที่กบว่าเนี่ยมันเป็นตัวแปรตัวแปรยังไงครับ อธิบายอีกทีสิ
ตัวแปรนะครับผม ในการเปลี่ยนเกมนี้ก็คือมันมีหลายหลายอย่างมากนะครับ อย่างเช่น บ้านเล่นที่บ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เสียงกองเชียร์ แน่นอนครับต้องกระหึ่มเพราะเดือดนัดแรกที่ ผู้ชมในสนามได้เข้ามา อย่างเต็มความจุนะครับผมของโอลด์แทรฟฟอร์ด รับรองนะครับเสียง แน่นปัก อาจจะเป็นนรกของทีมเยือนก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นนรกของทีมเยือนก็เป็นไปได้นะฮะ
นรกของทีมเยือนเลยอะครับกบ โอ้โหนรกนี่มันอยู่กับคู่กับผีไม่ใช่เหรอครับหรือว่านรกก็แค่ชื่อน้ำพริก
ตัวแปรอื่นๆก็คือพวกกรรมการหรือจะเป็น วี เอ อาร์ หรืออาจจะเป็น
<laughs> ทางลิเวอร์พูลแปรเข้าไป นิ่มๆหรือยังไงครับเป็นตัวแปร <laughs> หยอกหยอกหยอก
การทำเกม ที่อาจจะเกิดการฟาวล์การบาดเจ็บนะครับผมซึ่งอาจจะส่งผลต่อการเล่นในนัดนัดนั้นนะครับผม ส่วนตัวเลยนะต้องบอกอย่างนี้ก่อน ผมคิดว่านัดนี้นะครับเล่นในบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คงจะรักษาสกอร์ที่แบบว่า อาจจะไม่ชนะ และอาจจะไม่แพ้ผลอาจจะออกมาเสมอครับแต่ผมคิดว่านัดนี้เสมอ แต่อึดอัดมากสำหรับแฟนแมนยูในการเชียร์นัดนี้แน่นอน ผมถึงไม่เปิดบ้านให้ดูไง ผมถึงไม่เปิดบ้านให้ดูไง ผมขอเก่งอยู่คนเดียวในบ้านนะเก่งอยู่คนเดียวในบ้านนะ ตามนี้นะครับใครจะเห็นต่างไม่ว่ากันนะครับผมทีมใครนะครับใครก็รักนะครับก็เชียร์กันครับ ช่องสามสิบหกก็ถ่ายนะครับ ฟรีทีวี พี พี ที วี โอเค ขอให้ดูบอลให้สนุกนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับกบที่ <coughs> ออกความเห็นกันมาแบบวิเคราะห์กันแบบสนุกสนานตามภาษาของเราเนาะ เนทครับเนท เนทเนทคิดเห็นว่าไงครับ สำหรับเนทตอนนี้เนทส่งวิดีโอมาให้เราดูเนื่องจากรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะไปดูเนทดิว่าเนทมีความเห็นยังไง
สวัสดีครับ ผม เนทแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ นี่ผมคิดว่าคริสเตียโนโรนัลโด น่าจะทำแฮตทริกนะครับ แล้วก็มาคัสแรชฟอร์ดก็อีกหนึ่งแฮตทริก เป็นหกประตูต่อศูนย์ อันนี้ก็ ต้อง ขออภัยนะครับ ถ้าพูดอะไรเกินไป เอ้ย พูดความจริงดีกว่า ถ้าพูดความจริงไปขอโทษนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห มา มาเต็มครับแฟนผีคนนี้ครับมาเต็มมาน้อยครับพูดน้อยครับแต่ต่อยหนักครับโอ้โห เป็นไงครับเดี๋ยวเราไปดู บอยครับบอยบอยแหนมครับ <coughs> บอยแหนมจะมีความคิดเห็นยังไงครับไปไปฟังกันครับ
สวัสดีครับทุกคน ช่วงนี้บ้านเราฝนตก น้ำท่วม ก็รู้อยู่ มันเป็นพื้นที่ของหงแดงอยู่แล้ว ผีมันอยู่ใต้ดิน ผีมันอยู่ ใต้ดิน น้ำมันท่วมขนาดนี้ ผีจะไปอยู่ยังไงล่ะครับ
โอ้โหอันนี้ก็มาแบบอีกแนวครับเป็นแบบเป็นแนวแบบว่า เปรียบเปยทันยุคทันสมัยเนาะตอนแรกเราก็ดูว่า น้ำท่วมเป็น อะไรเป็นพื้นที่ของอยู่ของหงแดงหรือว่าเป็นเป็ดน้ำอะไรอย่างนี้ มีการทับถมมาแล้วครับว่าผีอยู่ใต้ดิน เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูแฟนผีคนหนึ่งนัดว่าไงครับนัด
จากประสบการณ์ กูรูลูกหนังห้าปี เตะใกล้วันพระแบบนี้ด้วย ผมว่าผีตามหลอกหลอนแน่นอน ฟันธงไปเลยครับแมนยู
โอ้โหอันนี้ก็มาแบบ มา มาแนววังเวงวังเวงกว่าเพื่อนเลย <coughs> นอนมาเลยอะนอนมามีวันพระมาด้วย ก็ แล้วแต่ปัจเจกปัจจัยของแต่ละคนจะวิเคราะห์นะครับว่า <laughs> ว่ายังไงเดี๋ยวไปดูไปดูคนนี้ดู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 คนนี้เขาบอกว่าเขาไม่เคยอัดคลิปให้ใคร ไม่เคยลงคลิป แต่เขาลงความเห็นให้กับเราไปดูกันครับพีเด เอ็น บี เจ็ดหก ครับไปฟังกัน
สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์เดะมาวิเคราะห์บอลนะครับ ก็ ระหว่างคู่แมนยูลิเวอร์พูลนะครับ ใจจริงๆอยากจะชนะนะ แต่ก็น่ากลัวพี่โด เพราะใจลึกๆก็ชอบพี่โดเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ชอบแมนยูเลยนะครับ เพราะว่าแมนยูคนเชียร์เยอะ ขอเชียร์ลิเวอร์พูลดีกว่านะครับ ยังไงก็ขอให้ลิเวอร์พูลชนะในบ้านแมนยูนะครับ จะได้มีศึกน้ำลายกันเกิดขึ้น โอเค ขอให้อย่าลิเวอร์พูลแพ้พอ โอเคครับ สวัสดีครับ
อืมขอบคุณมากครับเดะสำหรับความคิดเห็น ส่งคลิปมาเราขอบคุณมากเลย ทีนี้เนาะโห ผมว่ามันจะไม่ใช่น้ำลายแล้วอย่างที่พี่เดะก็บอกนะครับ มันจะกลายเป็นเดี๋ยวเราโพสต์ไปเนี่ยใต้ใต้คอมเมนต์เรามันจะเป็นสงครามเขาเรียกอะไรสงครามคีย์บอร์ดใช่ไหมเด็กสมัยนี้เรียกว่าสงครามคีย์บอร์ดในยุคของโซเชียล <laughs> สงครามแป้นพิมพ์แล้วทีเนี้ยเออดีผมมีอีกคนนึงเดี๋ยวผมมีอีกคนนึงเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู สมัยเด็กๆอยู่กับผมนี่ขอบอกเลยมีเขามีสมญานามว่าจอห์นบานอย่าเพิ่งปิดคลิปนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า คนเนี้ยเขาจะมีความเห็นยังไงเซอร์ไพรส์คนนี้ก็อีกคนนึง
สวัสดี สาวกลิเวอร์พูลแมนยูทุกคนครับ วันนี้จะมา ขิง เอ้ย ไม่ใช่ จะมา วิเคราะห์ผลบอลวันแดงเดือดที่จะใกล้มาถึง บอลคู่นี้ท่าทางจะสนุกและสนุกมาก คงจะมีเรื่องตื่นเต้นเยอะแยะ คงจะมีเรื่องขิงกันเยอะ ดูสถานการณ์ความพร้อมของทีมทั้งสองทีม ฝั่งแมนยูได้ โรนัลโดมาเหมือนได้ถ้วยนะ นัดแรกโอ้โห สุดๆนัดสองนัดสาม ดูผู้เล่นไม่ค่อยมีติดทีมชาติน่าจะน่าจะน่าจะผ่านความฟิตเยอะส่วนทั้งลิเวอร์พูลความพร้อม ผู้เล่น ผ่านความฟิตไม่กี่คน แต่ดูสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย ก็น่าจะเต็มร้อย เพราะว่า แมนยู มันทีมกลางๆตารางไม่ใช่ท้ายตารางลิเวอร์พูลน่าจะผ่านได้เพราะถ้าเป็นทีมท้ายตารางลิเวอร์พูลอาจจะแพ้ ส่วน นัดนี้ซาร่า น่าจะน่าจะเต็มเพราะว่าน่าจะเล่นเต็มเพราะว่าต้องการค่าเหนื่อย สิบเจ็ดล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ดูท่าทางจะมันคาดเดาสกอร์ ความเป็นไปได้น่าจะ น่าลิเวอร์พูลสาม แมนยูศูนย์ เพราะชั่วโมงนี้ลิเวอร์พูลชอบเลขสาม ส่วนความเป็นจริงน่าจะลิเวอร์พูลหก แมนยูศูนย์ น่าน่าจะน่าจะความเป็นจริงน่าจะน่าจะเป็นทรงนี้มากกว่า อืม คงพอถึงวันคงดูกันสนุกสนุกนะ เออ หวัดดีทุกคนคิดถึงคิดถึง วันแดงเดือด เรามาลุ้นกัน
<laughs> มา มาแต่ละดอกมาแต่ละคนนี่โอ้โหเป็นไงเซอร์ไพรส์ไหมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแม่งโอ้โหสกอร์เท่าไอเดสเลยอันนี้ไม่ได้เตรียมกันเลยนะครับในในคลิปนี้ไม่ได้เตรียมกันเลยผมผมเป็นคน inbox เข้าไปคุย แล้วก็บอกให้ พี่หนุ่มเราเนี่ยพี่หนุ่ม เอ็น บี เจ็ดหก เนี่ย เอาคลิปมาให้หน่อยพอจะจบคลิปแล้วก็ตอนแรกจะให้พี่ตามเฮีย ตามเฮียเขาก็ ไม่ว่างเขาไปช่วยงานท่วมอยู่ก็เลยไม่มีเวลาอัดคลิปให้ ก็เลยได้พี่หนุ่มสาวก ที่จ๋าๆของลิเวอร์พูลอีกคนนึงมาคอมเมนต์โอ้โหแต่ละตอกไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมแน่นอนโอเค ไม่มีอะไรละเดี๋ยวจบเนี้ยจบจากคลิปนี้ไป ดูคลิปเสร็จแล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อเดี๋ยวมีตอนจบเดี๋ยวเรามายำกันตอนจบอีกรอบนึง ไปลุ้นกันวันนั้นแดงเดือดได้ดูมันๆมีคลิปแล้วมีแบบนี้กันแล้วเนี่ยอย่าลืมกด ไลค์กด subscribe ให้ช่องพี่ด้วยนะให้ช่องผมด้วยนะครับทุกคน โอเคนะ แค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวกันขิงกันไปใต้คอมเมนต์เป็นคีย์บอร์ดกันไปแล้วเดี๋ยว วันเตะจบวันรุ่งขึ้นก็นะ สวดมนต์ภาวนาเอาไอ้เหี้ยอะไรจะเกิดขึ้นแต่ต้องสัญญาก่อนนะว่า ใครที่ส่งคลิปมาแล้วส่งคลิปมาแก้ด้วยนะ ผลเป็นยังไงไม่รู้แล้วแต่ทุกคนต้องส่งคลิปมาแก้ด้วยแล้วใครจะอยากจะส่งคลิปเสนออะไรมาส่ง inbox มาให้ผมเลยได้ที่ Facebook ใน inbox นะขอคลิปสั้นๆนะขอถ่ายเป็นแนวนอน ส่งมาแล้วเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปจบแดงเดือด นัดนี้ให้โอเค จบกัน แค่นี้ลาก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย